อ่ะสวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาชมเส้นทางที่จะเดินทางจากกรุงเทพเข้าบุรีรัมย์นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะ ลงให้ชมเพื่อเป็นการ แนวทางการเดินทางช่วงปีใหม่นี้นะครับ เป็นเส้นทางที่เราใช้บ่อยนะครับ หรือว่า ใช้หลักๆก็จะเป็นวิ่งเส้นทางนี้นะผมว่ามันสะดวกดี ก็เริ่มต้นเราจะตั้งจุดศูนย์กลางจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เราออกเดินทางประมาณบ่ายสองนะครับ เลี้ยวเข้าตรงถนนหมายเลขหนึ่งนะว่าหรือว่าถนนเส้นหลักที่จะออกมาชานเมืองนี่แหละครับ ก็รถ กำลังเริ่มเยอะนะเพราะว่าเป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆแต่ถ้าสี่โมงนี่คือค่อนข้างจะติดหนึบนะครับ พอขึ้นถนนเส้นหลักเราก็จะวิ่งตรงลูกเดียวนะครับ คือเราไม่ต้องเลี้ยวไหนเลย เราจะวิ่งเส้นตรง อย่างเดียว จุดนี้ผมไม่ได้ลง detail รายละเอียดมากมายนะครับ เพราะว่ามันก็ออกมาได้ทางหลายหลายทาง ตรงนี้จะเป็นเริ่มต้นจากอนุสาวรีย์นะครับ ส่วนมากก็จะวิ่งเส้นหลักตรงนี้นะ เราไม่ได้ใช้ทางด่วนนะ เพราะว่าเวลาเนี้ยผมว่ารถยังไม่ติดเท่าไหร่ ถ้าเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็น ผมว่าทางด่วนจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะ วิ่งตรงมาเรื่อยๆเข้าหนองแคหินกองนะครับ สังเกตได้ว่าถ้าเริ่มโซนนี้รถบรรทุกจะค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ต้องใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นโค้งค่ายทหารนะครับที่จะเลี้ยวไปนครราชสีมานะครับ ตรงนี้คือสระบุรีนะครับขับขึ้นสะพานแล้วเลี้ยวไปเจ้าอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเลี่ยงไปทางแยกบ้านนานะครับ แต่ว่าผมว่าแนะนำวิ่งเส้นหลักทางนี้จะสะดวกกว่านะครับ ก็จะได้เห็นได้ว่ารถเบาบางนะบางตา แต่ถ้าปีใหม่ผมว่าน่าจะติดแงกนะ อันนี้คือก่อนปีใหม่หน่อยนึงนะ มันยังมีพื้นที่ใช้รถใช้ถนนได้คล่องตัวอยู่ ขับมาเรื่อยๆก็จะเจอแลนด์มาร์คสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ โรงปูนนี่แหละ โรงปูนใหญ่ๆเนี่ยที่เราไปกรุงเทพขาไปหรือว่าขากลับเราก็ต้องเจอโรงปูนนี้นะครับ วิ่ง มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารถค่อนข้างบางตานะครับ ป้ายนี้ก็จะเป็นอีก แลนด์มาร์คหนึ่ง <laughs> เห็นป้ายนี้ที่ไรคิดถึงบ้านทุกที พอเราเข้าปากช่องก็เดี๋ยวน่าจะได้แวะรอบแรกนะครับ เดี๋ยวแวะปั๊มเข้าห้องน้ำรอบแรกพักรถพักคนสักสิบห้านาทีนะครับ เอสเปรสโซ่อะ
คาปูชิโน่ คาปูชิโน่
เดาะเดาะ แวะเข้าห้องน้ำกินกาแฟจะได้เดินทางต่อนะครับ ถ้าถึงจุดปากช่องตรงนี้ก็ ผมตีไปว่าสักครึ่งทางแล้วประมาณร้อยกว่าถึงสองร้อยกิโลแล้ว เราออกเดินทางเส้นนี้เราจะวิ่งเส้นมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับ ก็จะสังเกตป้าย แล้วก็ชิดซ้ายไว้เลยนะครับ ทางเข้ามอเตอร์เวย์จะอยู่ก่อนขึ้นสะพานนะครับ ออกจากปากช่องหน่อยหนึ่ง มอเตอร์เวย์ยังไม่มีการเก็บค่าผ่านทางนะครับ อยากขึ้นได้ฟรี และอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือถนนเส้นเส้นนี้ก็เขาบอกว่าเป็นมอเตอร์เวย์ที่ สวยวิวสวยที่สุดนะครับ ในประเทศก็อันดับต้นๆแหละเอาบางที่อาจจะมีสวยกว่านี้แต่ว่า จุดนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับตอนผมผ่านตอนนี้มันเวลาประมาณห้าโมงนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกแสงจากท้องฟ้าก็คือสีส้มๆสวยงามจริง ด้านล่างจะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับด้านขวามือจะเป็นเขายายเที่ยงที่เขาติดตั้งกังหันลม ไว้ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ แต่ตามภูเขามันเลยหน้าฝนมันก็จะ ค่อนข้างแห้งแล้งนะครับมันจะไม่เขียวขจีเหมือนหน้าฝน ก็สวยอีกแบบนะครับแต่ตรงนี้บอกว่าชมวิววันเพลินเลยอะนี่เราก็จะวิ่งผ่าน เรือนจำตรงนี้ก็คือ ข้างล่างจะเป็นเรือนจำนะครับเขาเลยทำที่ครอบไว้ กันใครปาสิ่งของลงไปข้างล่างนะครับ เลยลงมาก็จะเป็นการสร้างสะพานถือว่าพัฒนาไปเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับนครราชสีมา แต่ปกติแล้วถ้าเราจะวิ่งเส้นหนองกี่นางรองนะครับเราก็ต้อง ออกตรงแยกตรงนี้นะครับแยกสีคิ้วครับแยกสีคิ้วแล้วก็จะจะวิ่งออกไปทางหนองกี่นางรองนะครับแต่เราจะวิ่งเส้นตรงเราจะเข้าไป ฝั่งนครราชสีมานะไปจนสุดสุดทางมอเตอร์เวย์แล้วก็ เลี้ยวเข้าเส้นลำปลายมาศนะครับผมว่ามันรถน้อยอะถ้าเส้นหนองกี่มันจะมี ทางทางตรงโรงพยาบาลตรงโชคชัยนะครับ มันก็เลยติดขัดทางเส้น ลำปลายมาศค่อนข้างมืดนะก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ พอถึงโซนนี้เราจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะเพราะว่ามันมืดแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตตอนใกล้ถึงแล้วกันครับ ตอนนี้เราถึงแยกสวายจีกนะ เดี๋ยวแวะกินข้าวตรงนี้นะ เพราะว่าไปถึงบ้านน่าจะ ประมาณสามทุ่มอ่ะ ก็เลยแวะกินข้าวนี่ก่อน บริเวณนี้ก็จะเป็นแยกสวายจีกนะครับ ไปเดี๋ยวแวะกินข้าวสักครู่ พอกินข้าวเสร็จเราก็เดินทางจากนี่ไปประมาณยี่สิบนาทีครับถึงบ้าน ระยะเวลาที่เราใช้เดินทางจากกรุงเทพก็ประมาณตีไปเจ็ดชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขับเร็วแล้วก็ แวะพักบ้าง ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะเผื่อเป็นแนวทางสำหรับการเดินทาง ช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็เดินทางด้วยความปลอดภัยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดูหน้ามัน โอ้โห คิดถึงไหม คิดถึงไหม ของลง